บัดนี้เป็นครั้งที่ ห้าสิบสาม ตรงกับวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้า นายวารี แสงสุวอ ศูนย์เจ็ดหก ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินมาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป สมันตาจักรวาเลสุวัตราคาจันตุเทวตาสัทธมามุนาจตาสุนันตุสักขโมคทาสักเคกามิจโลเปขิทิสีครตเตยันติเขวิมานเนทีเวรเตจคามิตรุวนาคาเหเน เคหาวตุมหิเขเตภุมมาจยันตุเทวาชลทวิสเมยขะคันธปนาคาติสันตาสันติยังมุริวาจนังสัตุโวมิสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นาทิเมสรนังอัญญัง พุทโธเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัตเทนะโสติเมโหตุสัพพทานาทิเมสรนังอัญญังธัมโมเมสรนังวรังเอตนะ สัจวัตเทนะโสติเมโหตุสัพพทานาทิเมสรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัตเทนะโสติเมโหตุสัพพทา มหากรุณิโกนาโถ อัฏฐายะสัพพปานินังปุริตวะปรมีสภาปโตตโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัตเทนะมหโหตุสัพพุตวะมหากรุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินัง ปุเรตวะปรมีสภาปโตตโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัตเทนะมหโหตุสัพพุตวะมหากรุณิโกนาโถสุขายะสัพพะ สัพพปานินังปุเรตวะปรมีสภาปโตตโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัตเทนะมโหตุสัพพุปัทวะ เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุเวหรติกปิโรลวตุสเมงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัจเจปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอะระหันเตหิ ทัสหิจาโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิวิตาหุนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆจะ อตโคจตุนังสุทาวาสกายยนังเทวานังเอตตะโหติอายังโคภควาเอสเกสุวิหารติ กปิลวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัจจิมัจจมเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะ อรหันเตหิทัสหิจาโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิวิตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆจายันนุนามยัมปีเยนะภควาเตนุปสังกเมยมะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจคาถาภาเสยมาติอัตโกตาเทวตาเสยยถปีนามะ พลวาปุริโสสมาธิตังวาปะหังปัสสาเลยปัสสาริตังวาปะหัง สมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควโตภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตังสุเอกมันตังทิสาโคเอกาเทวตาภควโตถึเกมังกตังอภาสิมหาสมัยโยภวรัสมิ เทวกายาสมคตาคามอาคตมหาอิมังธรรมสมัยังทักขิตาเยวะอปราชิตาสังคติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสังเกมังกตังอภาสิตตระภิกขโวสมาทหังสุจิตังโอตโนอุชุกมกังสุ สารสีวเนตานิขายเหตวะอิทริยาลคันติปฏิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสเกมังกตังอภาสิเชตวะขีรังเชตวะปริคังอิทาขีลาโอหจามเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมันตาสุทันตาสุสุนาคติอัตโขอปราเทวตาภควโตสติเกมังกตังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตขมิสันปิอายะอปายะภูมิปะปะหายามานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุมันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปริตาโหติ ตถาคตังทัตนายะภิกขุสังฆยายันนูเรม เยปิเตภิกขเวอเหสุง อติตามัทนังหาโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปีภควันตานังเอตระมะมยวตาเทว เทวตาสนิวตา อเหสุงสยถาปิมยังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทนังหาโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปีภควันตานังเอตระมยวะเทวตาสนิวตาภวิสันติ สยถาปิมยังเอตระหิอาจิกิสมิภิกขเวเทวกายานังนามามิเท กิตยิสมิภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิสมิภิกขเวเทวกายานังนานานามามิ ตังสุนัตถาสาธุกัมมนสิกโลทาภาสิสมิติอิวติโคเตภิกขุภวัตภควโตปัจจโสสุงภควายตาโวจะ สิโลกัมมนุกัสสามิยถาภุมาตถาติตาเยสิตาคิริกะพะลังปหิตตาสมาหิตาปุตุจิหานวะ สันนินาโลมหังสัพพิสวโนโอทตามนัสสาสุทาวิปัสสนามนาเวลาพิโย เบโยปัญจสเตยตวาวันเนกปิลวัตเวตโตมันยิอมตยิสัทธาสาวเกสเนระเตเทวกยาภิกตาเทวชนะทาภิกขโวเตจะอัตปามะคุรุสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปตุโลหุยนะอมุสานาทัสนังอเปเกสตามัทคงทหาทางอาสัสนิสตังเอเกสาสนังอมุสานามัทสุงอเปเกนันตมัทคงทิสาสปะสัพพาพุทธาอหุตัญจะสพังอภิญญายาวะคิตวานะจักขมาตโตอมันติสัทธาสาวเกสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเทวชาธาภิกขโวเยโวหังกิตายิสามิกิลาหิอนุปปุโส สัตตสหัสสาวายขากุมากปิลวัตวาอิทิมันโตยุติมันโตวันนาโตยัสสิโนโมธรรมนาภิกามุภิกขุนังสมิติวนังชะสหัสสาเหมวตายคานาตาวันนิโนอิทิมันโตยุติมันโตวันนาโตยัสสิโนโมธรรมนาภิกามุภิกขุนังสมิติวนังสัตตกิลาติสหัสสายคานาตาวันนิโนอิทิมันโตยุติมันโตวันนาโตยัสสิโน โมธรรมนาภิกามุภิกขุนังสมิติวนังอิเจเตโสรสสหัสสายคานาตาวันนิโนอิทิมันโตยุติมันโตวันนาโตยัสสิโนโมธรรมนาภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง เวสมิตาปัจจตตายคาราตาวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกามุภิกุณาสมิติวนังคุมพิโลรายกาหิโกวิปุลสานิเวสนังปิยโยนังสัสหัสสังยคานังปริรุปัสติคุมพิโลรายกาโกโสปะคาสมิติวนังปุริมัจจทิสังราชาทัตตโทปัสสติคันธาภานังอธิปติมหาราชายเตสุโส ปุตตปิตัสสะภะหโวเวนธรรมนามาปลาอิทิมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกามุภิกุณังสมิติวนัง ทักขินันจทิสังราชาวิโรปโคปัสสติวิรุฬโหตปัสสติกุมพัฒนังอธิปติมหาราชายเสโสพุทธปิตาสัพพะโวอิทัมมนามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาโตยัสสิโนโมทัมมนาภิกมุภิกขุนังสมิติวนาปัจฉิมันจทิสังราชา วิโรปโคปัสสตินาคานังอธิปติมหาราชายเสโสพุทธปิตาสัพพะโวอิทัมมนามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนาโตยัสสิโนโมทัมมนาภิกมุภิกขุนังสมิติวนา อุตรัญจทิสังราชากุเวโรตปัสสตินาคานังอธิปติมหาราชายเสโสพุทธปิยสัพพะโววิทัมมนามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนาโตยัสสิโนโมทัมมนาภิกมุภิกขุนังสมิติวนาปริมาทิสังทัตตรัตโถทักขิเนนะวิรุหโกปัจฉิเมนะวิรุปโคคุปโรอุตรังทิสังจตโรเตมหาราชาสมันตะจตุโรทิสาทัตทันลามนาอาทังสุวเนกปิลวัตเวเตวะเตสังมายาเวโนทัสสะอาคุปัญจนิกาสถามายาหุเตนทุเวเสนทุวิภูจาวิโสสหจันทโนกามาเสโสจะกินุมันทุนิมันทุจัปนาโทโอปมัญโยจัเทวสุโตจะมาตลิเจตเสโนจัครโพนโรราชาชโนสโพอาคุปัจจสิโกเตวติพโลสุริยวัจจาเอเจจันเยจราชาโนคัสภาสหราชุพีโมทมนาภิกมุปิกุณาสมิติวะอัฏฐคูณาภาสานาคาเวสลาสหายคา กัมพลสยาอาคูปยาคาสหยาติปิยามุนาทัตลัทธาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคสมิติติงวนัง เยนาคาราเชสหสหรันติทิพา ทิชาปคีวิสุทธิจักขุเวหายสาเทวนะมัชปตลาจิตราสุปนาอิติเตสนามะอภยตถานาคราชนามัสสิ สุปันนโตเขมมะกสิพุทโธสนาหิวาจาหิอุปตวะหันตานาคาสุปันนาสนานา มกังสุปุทังจิตตาวจระหัสเสนะสมุทังอสุราสิตาปัตโลวัสสวเสเตอิติมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาวิสมาอสุราธนเวคสาเวปัจจิติสุติติจะ ปหาราโทนโมจีสหทหะ ตัญจปริปุตนังสเพปโรจนามกาสนหิทวาปริงเสนาราหุมัทธปัทธามุปะคุมุ สมโยธานิปทันเตปิกุณาสมิติงวนังอาโปจะหเทวาปัทวีจะเตโชวโยตถาตถาคามุง วรุณาวรุณาเทวาสุโมจยสัสสะสหเมตตากรุณากายกาอากุเทวายสัสสิโนทัสเสเตนะกาย ตถากายสัพเพราตาวนิโนอิติมันโตจุติมันโตวนาวันโตยัสสิโน โมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติวนังเวนทุจะเทวาหสาลีจะอาสมาจตุเวยมาจันทสุภานิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตา สุริยสุปานิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานักตันนิปุรกิตวะอาคูมันตวลากาวสุนังวาสโวเสโทปะโคจักโกปะคาปุรินตโตทัสเสเตนะกายสัพเพราตาวนิโน อิทิมันโตจุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติวนังอัฏฐคูสหปูเชวาชลวคีสิขาริวะอลิสกาจโรชาจะอุมาปุปาริภาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเลยยาลุยาอาคูอาคูวาสวเนสิโนทัสสิเตยสกายสัพเพนะตาวนิโน อิทิมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติวนัง สมา นามหาสมานามานุสามานุสุตมาขิทาปตุสิอาคูอาคูมโนมุสิสาอาทาคูหรโยเทวะเยจโรมิตาวาสิโนปะคามาปะคา อาคูเทวายสัสสิโนทัสเตทัสสะกายสเพอตาวนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนามันโตยัสสิโน มุตตมนาภิกามุภิกขุนังสมิติวนังสุกากลุมหาอรุณาคูเวคณสาสหโอตตาขยหะปะโมขะอาคูเทวาวิจักนาสัทธปัฏหาลคาสามิสกาจยัสสิโนตนยังอาคาปจุนโนโยทิสาปปัสสติ ทัสเสเตทัสสะกายสเพรตาวนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนังเขมิยาตุตายามากันทกาจยัสสิโนสัมปิตการลามัสเสธาจตินามาจะจะอาสวะนิมมานาลติโนอาคูอัฏฐาคูปรานิมิตาทัสเสเตทัสสะกายสเพรตาวิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโน โมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนังสัทเทเตเทวานิกายาสเพรตาวิโน นามันวะเยนะอาคันชุงเยยันเยสติหาสหภาวุธาจติมาคีรังโอคาตินามังนาสวังทักเขโมคัตลังนาคังจนะธรรมะอิสาเตสนะสุปมาพระมโตจาอิปุตตาอิทิมโตสหสนากุมารโลติโสจาสุปะคสมิติวันนังสหสพมมาโลกนังมหาภมาพิติตติอุปปันโนจุติมันโตวิสมากายโยยัสสิโสทัสเสสาอิสลาคูปเจกสวัตติโนเจสัญจามามัจโตอาคาหาริโตปริวาริโต เจสะสเพภิกเตสิเตเทเวสภามะเกมาลาเสนาภิกามิปัสสะกันนะหัสสะมันจิยังเอถะคันนะหัสสะพันธะละเคนะพันธะมัสโบสปันตาปริวาเลธรรมโหโหวิจิตาโกตินังอิติตถามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิ ปณินาตระมหาจาสลังกัตวานเพลวังตถาภมุสโกเมโคทยนาตุโตสวิจุโคตถาโสปฏิทาสวัสสิ สังคุโทสยังวเสตัญจสพังอภิญญายาววกิตวานาจกุมาตโตมันทิสถาสวเกสเนระเตเทมาลาสินาภิกันตาเตวิชานาธาภิกโว เตจะอัตปามะกุนุสุตวาพุทธพุทธศาสนัง วิตาลกิเหปะกามุงเนสังโนมปีอิชยุงสเพวิตาสังขามาพยาติตายสัจจิโน โอทันติสหปุติหิสาวกาเตชเนสุตาติ นะโมนะโมเมพุทธเตยสารตนะจัตถามิกาเตชะปสิทธิวสิทธิวานาลายปารเมสุลาสิทธิพรหมจอินทาจาจาตุโลกาคาพีรักขกาสมุทาภุตุงคังคา จะสัพพมชัยยปสิทธิภวันตุเต ชัยยะชัยยะธรณีธรณีอุตติอุตตินาทีนาทีชัยยะชัยยะขโคลตุลันนิสัยนิไรเสเสนามิโลลาพนาราชีชัยยะชัยยะคพีระโสพีนาเคนนาคีพิสัจจะพุทธกาลีชัยยะชัยยะทุนิมิตาโลคีชัยยะชัยยะ สุขีสุธาธานมุขชาชัยยะชัยยะวรุณามุขยาตา ชัยยะชัยยะจัมปาทินา จัมปาทินาคะคุณละคันธกะชัยยะชัยยะขจโคนัตุลงสุกาลพุชตุภุชงสีหาพยคติปาชัยยะชัยยะวรุณามุขยาตาชิตาชิตาเสนาลิปุณสุทินารี ชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวิชัยยะชัย ชัยยะธรณีตะเลสทาสุชัยยะ ชัยยะชัยยะธรณีสัตตินตถาชัยยะชัยยะมัคคลาลัญญาภวะเคชัยยะชัยยะวรุณายะเค ชัยยะชัยยะลักเสสุรภุชเทชา ชัยยะชัยยะพมเมนทคนาชัยยะชัยยะราชาธิราชชัยชัยยะชัยยะปัตวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกะพุทธสาวังชัยยะชัยยะมะ มเหสุโลหลินโลหลินเทวาชัยยะชัยยะพมมาสุรโคชัยยะชัยโยนาโควิรุฬหโควิรุปโคจันทิมาลวิ อินโทจเวนะจโยจักขุเวโรวรุโนปิจะอคิวายโยจะปาชุนโหกุมาโลทัตตรัสโกอัฏฐารสะมหาเทวาทิติตาปัสสะอัทโยอิสิโนสาวกาสภาชัยยะลาโมภวันตุเต ชัยธรรมโมจะสังโฆจะจะทัสสะปาโลจะชัยกังเอเตนะชัยเตเชนะชัยสุธีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชัยมังคลังชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายัมมาลัสสะจะปะปิมโตปราชโยโคสยโพธิมันเทวมุริตาชัยยตถาพมคณาเมสิโนชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายัมมาลัสสะจะปะปิมโตปราชโยโคสยโพธิมันเทวมุริตาชัยยตถาอินทคณาเมสิโน ชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายัมมาลัสสะจะปะปิมโตปราชโยโคสยโพธิมันเทวมุริตาชัยยตถาอภเทวคณาเมสิโน ชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายัมมาลัสสะจะปะปิมโตปราชปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทวปโมทิตาชัยยตถาสุปนาคณาเมสิโนชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายัมมาลัสสะจะปะปิมโตปราชปราชโย อุโคสยามโพธิมันเทวปโมทิตาชัยยตถานาคานาเมสิโนชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายัมมาลัสสะจะปะปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทวปโมทิตาชัยยตถาสัพพมคณาเมสิโนชัยยันโตโพธิยามุเลสกยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยสุมัชยมังคลายอปราชิตาพลังเกจิเสปัทวิโปคะเลอภิเสเกสพพุทธานังอัคปโตปโมทติสุนังคตังสุนังมังคลังสุปปาตังสุหุติตังสุขโนสุมุโตจะสุยิทังพมจริสุปทักขินังกายกรรมวาจากรรมปทักขินังปทักขินังมโนกรรมปณิทิเตปทักขินาปทักขินิกัตตวานาลพันตเทปทักขิเน เตอัฏฐารธาสุขิตาวิรุฬหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทาสหาสัพเพหิ ยาติพียสุนันตุปนตุเยเทวะ อัสมิงฐาเนติกตาทีคายุคาสถาหนตุสุขิตาหนตุสัพพทาละขันตุสัพพะสัตตานังละขันตุสีทัสสะนังยากาจีพัฒนาเทสังสพเพปุเรนตุมโนรถายุตตากาเลปวัสันตุปัจจังวัฏวลากาโลคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจัสสพทากายสิ กายสุขังจิตตสุขังสุอรหันตุยถาละหัง เอวัมเมสุตังในกังสมัยังภควาสาวัตถียังวิหารติเชตวันเนอนาคปินเทกัสสะอาราเมตตะละโคภควาภิกขุอมันเตสี ภิกขโวติภัตเตสิเตภิกขุภควโต ปัจจัสโสสุภควาเอตทะโวจะอุปาทาวาภิกเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังสิทาวาสาตสุธรรมเนตาธรรมานิยามาตาสเปตภารานิจติตังตถาคโตอภิสมุจติอภิสเมติอภิสมุจิตวะอภิสเมจวะอติกติเทตติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติวัตานิกโรติสเปสังขาราอนิจจติ อุปาทาวาภิกเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิฏฐาวาสาธาตุธรรมิตาธรรมานิยามาตาสเปสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสมุจติอภิสเมติอภิสมุจิตวะอภิสเมตวะอติกติเทเสสีปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติตานิกโรติสเปสังขาราทุกขติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิฏฐาวาสาตุธัมมนุยตาธัมมนิยมัตถาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสมุจติอภิสเมติอภิสมุจิตวาอภิสเมตวาอจิกติเทสสีปัญญาเปติปัตถาเปติ ปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตานิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิทัมมโวจะภควะอัตมนาเตภิกขุภควโตภสิตังอภินันทุนติ อติตังนานะวาคัมเมยนะปฏิกังเขนะกตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วและด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยถาติสมาหินันตราปัญจานาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจายุธรรมตถาตถาวิปัสสติอสังขิลังอสังกุปังนาวิธามโนมนูพลูพเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวะกิจจามาตปังโกจิญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นาหิโนสังฆราเตนะมหาเสรนะมัจจุนาเพราะการผัดเปลี่ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมัตตปิอโหรตมาตนิตังตังวิปเทกระโตติสันโตจิกเตมุนิติ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุวังชีวิตตามชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมยามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแต่มรณะปริโยสานังมีชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอายังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนขันปัตจาวิญญาณจุตวันเขาทิ้งเสียแล้วอาทิตย์เจตติจากนอนทับปัตวิงซึ่งแผ่นดินกลิงคลังอยู่ประดุจดังว่าตอนไม่ได้เทนฟืนนิรัถังหาประโยชน์ไม่ได้นี่อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปาชิตวานิรุชันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตฝังวูปสโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามะเรนติจาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะลิงสุจะมาริสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายตาเทวะหังมาริสามิเราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกันนาทีเมเอถาสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย ยังกิจิกุสลังกัมมังสพเพหิปเตหิปตังปุญญาโนอนุโมทันตุสุนันตุยุโพนตุยเทวะสมิงฐาเนกติอธิกตาธิกายุกาสตาหุนตุสุขิตาหุนตุทุกขาปมุจจันตุมาตาปิตาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุจจันตุสพเพญาติกาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุจจันตุสพเพอญาติกาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุจจันตุสพเพปิสาสพเพยักขาสพเพเปตาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุจจันตุสพเพอาจารริยุปัชฌายะสุขิตาหุนตุทุกขาปมุจจันตุสพเพนักขัตตาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุจจันตุสพเพเทวาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุจจันตุสพเพสามาตินังสมิชันตุโว นะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควา ยาเทวตาสติวิหารวัตินีทุเปคะเลโพธิคะเลตหิตหิตธรรมทานิพวันตุปุจตาโสติกโรเตถาวิหารมัทะเล เทราจมัตการนวกาจะภิกขโวสารามิกาธนปฏิอุปาสกาคามาเกเรสานิขมาจะอิสระสัมปานภูตาสุกิตาภวตุเตชลาปุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสชะทาทาอัตโวปปานิกนิยานิกังธรรมวรังปฏิเต สเปปิกโลนสุทุกขะกโลนตุสังขยังสาสุจิรังสัสสัมสตังธรรมโมธรรมตาราชปุคลาสังโฆโหตุสมะโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อภเหรคตุสัทธัมโมทัพเพปิธรรมจาริโนพุทธิงสัพพปุญญามะธเมอริยปเวทิเตปสันนาโหนตุสพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทลังปวันชันโทกายเลเทโวปวัสตุวุฒิภาวายะสัตนังสมิทังเมตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตระชังนิจังรคันติปุตตกังเอวังธรรมเอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา ทุกขปตตาจนิทุกขาพยปตตาจนิพยาโสกปตตาจนิโสกาโหนตุสพเพปิปานิโนเอตาวตาจามิสัมปตังปุญญสัมปทาสพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยา ทานังทันตุสัทธายาสีลังราคันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาหตา โหนตุสัพพังสุมังคังราคันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตนาโหนตุสัพพังสุมังคังราคันตุสัพพะเทวตา สัพพะธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตังโหนตุสัพพังสุมังคังราคันตุสัพพะเทวตา สัพพะสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอานตานันตเตเชนะลักขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอานตานันตเตเชนะลักขันพันธามิสัพพโส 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 ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้สุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ